อันยองค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะคะเราก็จะมาประจานคนขอของกันเนาะ โอเคนะคะเขาก็ทักมาว่าสวัสดีแล้วเราก็บอกค่ะมีอะไรคะรีบร้อนจังคือเขานะคะ ไปเม้นในนี้นะคะในเกตว่ารับแอดฮะ รับสิทำไมไม่รับแอดฮะ แล้วเราก็รับเขาไปนะคะ แล้วเขาก็ บอกว่า ขอของแคทขอของได้ปะขอของ400แคทอะได้ปะได้แต่ครบชาติหน้านะคือแบบครบอะแล้วก็บอกกวนเหรออยากดังเหรอเปล่าค่ะแคทไม่ได้หาง่ายนะคะคุณ แล้วแบบเราก็พิมพ์ผิดนะเราก็บอกค่ะ ตอบอะไรอีกฮะอยากได้ใช่ไหมใช่ทำไมเติมแคทสิถ้าเราไม่ส่งเราจะประจานเธอแน่ได้ประจานเลยเอาให้กูดังนะเพราะมึงอะมาขอของกูเองมึงอยากดังเหรอกู ขอประจานมึงลง YouTube แล้วกันแล้วแต่มึงเลยได้อยากดัง เพราะกูจะประจานมึงเหมือนกันมึงแหละอยากดังถ้ากูดังอ่ะกูจะให้มึงเลยนะอีดอก พ่อแม่จนเหรอไม่มีเงินอ่ะ มีแต่เดี๋ยวไม่อยากเติมสอบสิกลัวเหรอไม่ได้กลัวแล้วทำไมไม่ตอบฮะทำไมสิทธิ์กูไม่หนักหูควายหรอกช่องอะไรเหรอจะได้ไปติดตาม แต่มันหนักหัวกู กูไม่บอกหรอก อุ้ยพิมพ์ผิดด้วย แต่หลักหัวกูคืออะไร หนักมันจะหนักหัวกูควายจริงๆกูควายมึงเหี้ยจบไม่คือมีแต่ไม้ ไม่อะไรมันก็ไม่รู้นะคะไปเรียนหนังสือมาใหม่เหอะสื่อแล้วก็พิมพ์ผิดนะคะ อย่างน้อยกูก็สอบได้เข้าห้องมีคนสอบได้10 คนหรอกไม่เหมือนมึงไม่เหมือนมึงแล้วมึงละสอบได้เท่าไหร่ตอบกูสิอีเหี้ย แป๊บค่ะ กู ประจาน โอเคนะคะเดี๋ยวเราจะขอแคปรูปไปนะ โอเค ค่ะฝนตกนะคะ โอเคนะคะฝนตกเนาะ คือว่าที่เราบอกไม่ได้นะคะว่าสอบได้ที่ไหร่อ่ะเพราะว่าผอ.โรงเรียนเราผอ.ไหน โอเคนะคะ ไหนขอดูหน่อยนะคะเดี๋ยวรอแบบสดๆเลยนะคะประจำสดๆเลยนะ นี่มันเหี้ยจริงๆไม่เป็นคนไปด่ามันด้วยนะคะ เราจะบอกนะคะ ขอ ช่องหน่อย ช่องกู โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะให้นะคะ L เอ้ยไม่ใช่ Line ใช่ไหม Line LINE PLAY โอเคนะคะ ได้ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราขอเล่น <laughs> ไม่ได้เลยอะเสียใจไม่น่ามันได้ไง แน่ จริง มึง เอาช่อง ถ้าไม่ ให้ แสดงใช่ไหมแสดง ว่า กลัว อี ขี้ขลาด โอเคนะคะ ได้เดี๋ยวเราจะไปดูเลยนะคะ คาร์ดอนนะคะ ไปค่ะ ไปดู YouTube เลยนะคะทุกคน อุ้ย กดผิดแป๊บนึงนะคะ YouTube อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหนนะ เนี่ยพอดีว่าหน้าจอเราเป็นแบบนี้ไง แล้วก็เลยแบบไม่สามารถ ถ้ามันให้ช่องผิดนะคะ ก็ จะไปด่ามันเหมือนเดิมนะคะทุกคน มาค่ะ <laughs> มากินมาม่าเผ็ดคูณ2เก็บ เลข2มาจากไหน นั่น โอเคนะคะ เดี๋ยวจะไปดูช่องมันนะคะ อันไหนอะ อันนี้ปะ แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวเราขอไปหาก่อนนะ โอเคนะคะเราหาช่องมันไม่เจอนะคะแต่ว่า คือแบบ มันเจอแค่2ช่อง3ช่องนะคะ ก็ถามมานะคะว่าช่องไหนเดี๋ยว ลบอัตราหนีเลยเหรอ ไม่ทันแล้วค่ะ ประจานเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะคอยดูนะคะว่ามันอะจะแน่จริงหรือเปล่า แหมแน่จริงลบตัวทำไม จ้า โอเคนะคะ คลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปกับหมาเหี้ยๆตัวนี้ไปก่อนนะคะ ถ้าคลิปนี้นะคะมีคำหยาบก็ต้องขออภัย สูงด้วยนะคะ นี่ค่ะอยากรู้จังว่าช่องนี้เป็นช่องอะไร แน่จริงอะ ไปดูนะคะ แน่จริงอะ มันต้องส่ง มันต้องบอกนะคะมันถ้ามันกล้าจริงนะคะมัน ต้องให้ชื่อช่องมานะคะเราว่ามันโกหกแน่เลยอะ โอเคนะคะคลิปนี้นะคะก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะ